เรื่องของสุขภาพนะครับเป็นปัญหาสำคัญในการส่งผลต่อคุณภาพชีวิต ไม่ใช่เฉพาะคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับยังรวมไปถึงคนรอบข้าง คนในครอบครัว ที่อำเภอแก่งคอยนะครับศูนย์กลางสำคัญในการดูแลเรื่องสุขภาพก็คือที่นี่ครับ โรงพยาบาลแก่งคอย
จริงๆของเราก็จะมีปัญหาคล้ายๆโรงพยาบาลอื่นที่ความแออัดต่างๆ แล้วก็เป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจนะอันนี้ก็เป็นโรคกล้ามเนื้อนะโรคทางเดินหายใจโรคทางเดินอาหาร จริงๆอาจจะหนักกว่าที่อื่นเพราะประเด็นก็คือว่าจริงๆประชากรเรามีประมาณแสนใช่ไหมเรามีประชากรแฝงอีก สามสี่ หมื่นคนอยู่ในพื้นที่เรา มันเป็นปลายน้ำแล้วอะถ้าเขาไม่ดูแลสุขภาพไม่เซตระบบต่างๆอย่างอุบัติเหตุถ้าพิการเยอะๆก็ไม่ไหวหรอกมานอนกันแบบหมดอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าต่อไปอาหารไม่ปลอดภัยก็มาเป็นกันหมดเนี่ยนะเพราะตอนนี้ขนาดแบบนี้ก็ยังมีคนที่เข้ามาสู่ระบบก็ยังเยอะ
วันนี้ทำอะไรจ๊ะ หมอนัดนะคะ ไม่ได้งดน้ำงดอาหารนะจ๊ะ ช่องหนึ่งตะกร้าฟ้านะคะ
ตัวร้อนไหม
ชุดสีม่วงที่ทำงานในจุดต่างๆภายในโรงพยาบาลแก่งคอยนะครับนี่คือกลุ่มจิตอาสาผู้สูงอายุ เนื่องจากที่โรงพยาบาลแก่งคอยนะครับก็มีปัญหาไม่ต่างจากโรงพยาบาลอื่นๆคือมีผู้มาใช้บริการหรือว่าคนไข้มากกว่าจำนวนของบุคลากรนะครับแต่ว่าที่นี่มีวิธีการแก้ปัญหาด้วยการชวนจิตอาสานะครับเข้ามาทำงานเพื่อเป็นการผ่อนแรงให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
เด็กหญิงเจนจิราปัญญาวัยสิบสองปัจที่สอง
ตรวจอะไรจ้าวันนี้ ฝากครรภ์ครั้งแรกค่ะ จ้ะเลขคิวแปดนะคะ ห้องบัตรเลขหนึ่งตะกร้าฟ้าห้องบัตรจ้ะ
กลุ่มจิตอาสาของโรงพยาบาลแก่งคอยก็คือคนที่มีแนวคิดเดียวกันมีความอยากช่วยเหลือผู้ป่วยอยากทำบุญแล้วก็มีความศรัทธาในการบริหารงานของโรงพยาบาลแก่งคอยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมีนโยบายที่จะให้ชุมชนได้ออกมาช่วยกัน
อืม ครับ ในกลุ่มจิตอาสานะครับส่วนมากเป็นใครมาจากไหนบ้าง
เป็นข้าราชการที่เกษียณอายุเป็นครูที่ early ออกมาเป็นวิศวะแล้วก็เป็นพ่อค้าทั่วๆไปเเรามีสมาชิกตอนนี้ปัจจุบันนะปัจจุบันประมาณเจ็ดสิบห้าท่านแต่ละวันที่จิตอาสามาที่จะไม่ตรงกัน
ครับ
จะไม่ตรงกันก็คือแล้วแต่วันนั้นเขาจะให้ทำอะไร
อืม อย่างจุดนี้ให้บริการอะไรบ้างครับอืม
คัดกรองค่ะ
อืม
คือเขาจะมาตรวจอะไรจะถามก่อนว่าวันนี้มาตรวจอะไรคะ
ครับ อืม
เราก็จ่ายไปตามบัตร
ตรงนี้ทำมากี่ปีแล้วครับนี่
ก็นี่ประมาณห้าปีแล้ว
ห้าปีอะครับ
จ้ะยื่นบัตรยังคะ
เดี๋ยววัดความดันชั่งน้ำหนักเลยนะ
รู้สึกยังไงครับที่โรงพยาบาลนี้ก็ให้ประชาชนธรรมดาอย่างพวกเรานี่เข้ามาช่วยเหลืออย่างนี้ได้ด้วย
ดีค่ะ คือว่าถ้าเรามาทำเนี่ยหมอก็ไม่ต้องลุกขึ้นมารับอย่างนี้เราเป็นคนรับไปให้เขาหมอ หมอก็ไม่ต้องยุ่งเท่าไหร่ มาเข้ามานั่งข้างในเลย
โรงพยาบาลเนี่ยก็เหมือนกับเป็นโรงพยาบาลของเรา เพราะทุกชีวิตต้องฝากไว้กับโรงพยาบาล อยากมาช่วยแบ่งเบาภาระเขาอะไรเขาอย่างนี้
มีความสุขครับ สิ่งที่เราเคยเข้าถึงบริการช้าแล้วเรารู้สึกได้ว่าตอบโจทย์ของผู้ที่ป่วย ผู้ที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกเขาเร็วขึ้น แล้วก็รู้สึกอารมณ์เขาดีขึ้น แบ่งปัน แล้วได้โอกาสทักทายคุยคนนู้นคนนี้ที่ที่มาเข้าหาหมอนะมันก็รู้สึกได้ว่า ไม่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่ว้าเหว
ที่โรงพยาบาลแก่งคอยไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้จิตอาสาเข้ามาทำงานเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคนไข้นะครับ ที่นี่ยังพยายามที่จะให้ทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลคนในชุมชนกันเองนะครับ วันนี้ที่โรงพยาบาลแก่งคอยนะครับมีการทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนซื้อที่ดินเพื่อขยายเขตโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือกันของคนแก่งคอยนะครับทำให้โรงพยาบาลแก่งคอยครับกลายเป็นโรงพยาบาลของชาวแก่งคอยอย่างแท้จริงครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานทอดผ้าป่าสามัคคีโรงพยาบาลแก่งคอยนะคะ
ที่จริงเราเป็นประชาชนในเขตอำเภอแก่งคอยนะคะ เราอยากจะเห็นโรงพยาบาลเนี่ยได้เป็นแหล่งที่ทำช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้รับบริการที่ดี ทุกคนก็เลยมาร่วมกันช่วยกันดูแลโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลนั้นได้มีทรัพยากรที่จะช่วยเหลือให้ชาวบ้านได้
พุทธังปูเทมะ อิมินาสการเรนะ
โรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลแก่งคอย ผมเกิดที่อำเภอแก่งคอย เพราะฉะนั้นคำว่าแก่งคอยเนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดของเรา เราให้ เราช่วย เราไม่ใช่หมอ แต่ถามเราช่วยหมอได้ไหม ได้
เราช่วยเหลือในบางส่วนที่มีอุปสรรคหรือมีกิจการที่มันต้องการใช้เงินอะไรเงี้ยพวกเรามาช่วยกันได้ การรวมตัวของโรงพยาบาลก็ตามของชุมชนก็ตามก็ช่วยให้ กิจการของโรงพยาบาลดีขึ้น แล้วก็ทำให้ ช่วยเหลือชาวประชาชนที่เจ็บป่วยได้มากขึ้น
โรงพยาบาลแก่งคอยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดติดเตียงซึ่งเปิดให้บริการทุกวัน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือความแออัดของผู้มารับบริการ
วันนี้ยอดบริจาคเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้เกินคาดเพราะเงินจำนวนเป็นหลักล้านเนี่ยก็คงไม่ได้ไม่ได้ง่ายนักในการที่ได้รับบริจาคตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจของทางโรงพยาบาลและก็ชาวแก่งคอยครับ
อืม
คงไม่ได้สร้างให้โรงพยาบาลแก่งคอยคือสร้างให้กับชาวแก่งคอยทุกคนนะครับ
อืม
รู้สึกว่าเออเขาเราเราและชุมชนมีความผูกพันซึ่งกันและกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเป็นบ้านเดียวกันนะครับทุกคนก็ไม่ได้มาที่จะบอกว่าเฮ้ยเพราะอะไรยังไงแบบหนึ่งเพราะเราทุกคนร่วมกันทำมาแล้วเราจะทำร่วมกันต่อไป
อืม นอกจากจะมีชาวบ้านหรือว่าผู้ป่วยมาหาหมอที่โรงพยาบาลแก่งคอยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำงานแบบเชิงรับ ที่โรงพยาบาลแก่งคอยยังมีการทำงานในรูปแบบเชิงรุกด้วยการจัดเจ้าหน้าที่นะครับเป็นทีมหมอครอบครัวลงไปในพื้นที่ต่างๆทุกตำบลทั่วทั้งอำเภอแก่งคอยนะครับเพื่อไปติดตามอาการป่วยของผู้ป่วยหลังจากที่กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านครับ
เราเซตมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่เราตั้งขึ้นมาเองเลยเรียกว่าฝ่ายงานเยี่ยมบ้านลงไปตามดูเพราะว่าถ้าเราไม่ตามไปดูเนี่ยถ้าไม่ถ้าเขาดูแลไม่เป็นเดี๋ยวก็จะกลับมาอีก
ทีมหมอครอบครัวจะไม่มีแค่หมอไม่ใช่มีแค่พยาบาล
อืม ครับ
เราจะมีทั้งเภสัชกร
อืม
มีทั้งนักกายภาพ เพื่อที่จะมาสอนมาแนะนำมาดูว่าสิ่งที่คนไข้หรือว่าญาติปฏิบัติมันถูกต้องไหม
ครับ
เป็นไอ้นี่มากี่เดือนแล้วนะโรคหลอดเลือดเนี่ย
สองสองพฤศจิกา
พฤศจิกาท่านอุ้ยมันต้องเริ่มเริ่มยาความดันได้แล้วเนาะ
แต่
จริงๆน่าจะเริ่ม
หมอจะสั่งยาให้เป็นยาความดันเนาะ
ถึงแม้ทีมหมอครอบครัวจะลงพื้นที่อยู่เป็นประจำนะครับแต่ก็ยังคงมีปัญหาเดิมนะครับคือจำนวนเจ้าหน้าที่น้อยกว่าจำนวนผู้ป่วยและที่สำคัญนะครับก็คงจะดีถ้าคนที่ดูแลผู้ป่วยนั้นเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดไปมาหาสู่สะดวกนะครับนั่นก็คือคนในพื้นที่และนี่คือเหตุผลที่ทำให้อำเภอแก่งคอยนะครับตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาทีมที่ว่านี้ก็คือทีมโอบอุ้มครับ
แล้วก็เซตทีมในชุมชนไปช่วยเราเราเรียกว่าทีมโอบอุ้มก็เป็นภาพที่เราเซตเรื่องโอบอุ้มมา สามสี่ ปีที่ก็มีอยู่ สองถึงสามร้อย คนตอนนี้อย่างเช่นเรามีอยู่ สี่ห้า คนตำบลมีอยู่ สิบกว่าตำบลไปไม่ไหวไม่ทันก็ต้องดูว่าเคสหนักๆเราจะไปเคสเล็กๆเนี่ยเขาก็จะมีทีมเข้าลงไปดูแล
หวีสวัสดีค่ะ
ทีมอบอุ้มไม่ได้มาจากคนที่เราบังคับให้มาต้องเป็นความสมัครใจของเขาแต่ว่าทุกคนเข้ามาต้องได้ผ่านการอบรมจากเราให้ความรู้จากเรา
อืม อืมครับ อืม
ยกแขนข้างนี้ยกขึ้นก่อน อ่า เอาลง อ่า พี่จะไปช่วยฟื้นฟูค่ะ
ครับ
ช่วยฟื้นฟูอย่างอย่างคนที่ลุกนั่งไม่ได้
อืม
เราก็จะพยายามฝึกให้เขาพยายามช่วยเหลือตัวเองเพื่อที่จะลุกนั่งได้
ครับ
พูดเสียงไม่ค่อยชัดเจน
อืม
เราก็พยายามชวนเขาคุยชวนเขาพูด
ครับ
เขาจะได้เปล่งเสียงออกมา นับด้วยหนึ่ง ในชอบโกงประจำเลยอ่ะเมื่อไหร่ก็โกง
นี่ก็ต้องมาตัดผมด้วยฮะดูแลเรื่องพวกนี้ด้วย
ค่ะก็เป็นเป็นระยะค่ะเป็นระยะตัดผมตัดเล็บอะไรก็เป็นระยะ
อืม
เคยทำให้แกแล้วแกก็รอ
อืม อืม
แกจะรอตลอดว่าผมยาวแล้วไม่มาตัดผมเลยเจอหน้า
ครับ
อืม
อืมนี่ผมยาวยัง ผมยาวหรือยังครับ
ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก
อ่าแล้วเขาตัดนี้ตัดได้ไหม
ตัดได้
<laughs> เอาแบบวัยรุ่นเลยไหม
ไม่เอาหรอกวัยรุ่น
<laughs>
อบอุ้มเนี่ยมีหน้าที่ถ่ายทอดพลังความหวังสู่หัวใจผู้ป่วยทำยังไงผู้ป่วยจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานหรือสังคม
อืม ครับ ครับ
ค่ะคือไม่บอกว่าคุณจะต้องหายนะเราไม่ได้ให้ความหวังขนาดนั้นค่ะเราให้ความหวังในใจผู้ป่วยว่าเออทำยังไงเราถึงจะอยู่สู้กับชีวิตเรื่อยๆไป
ครับ
คือพี่เห็นผลเลยว่าจากคนไข้กลุ่มแย่ๆมันสามารถกลับมาเป็นกลุ่มดีๆได้จากติดเตียงมาเป็นติดบ้านได้
อืม
จากติดบ้านมาเป็นติดสังคมได้
สวัสดี
ตอนที่ผมยังลุกได้มั่งไม่ได้มั่งก็เขามาสองวันมาสามวันมาพอนั้นแล้วก็เอาข้าวส่งข้าวสาร อะไรมาให้ผมมาก็พาออกเดิน เดินออกกำลังถ้าไม่มีทีมนี้โอ้ผมก็แย่มากเลยครับเพราะถ้าไม่ได้เขา ผมอาจจะไม่ได้อยู่จนป่านนี้ก็ได้
นึกยังต้องกินยาต่อเนื่องนะคือสมองตีบเนี่ยมันมันสามารถเป็นซ้ำกันได้เราไม่มีการทอดทิ้งกันอยู่แล้วคนในชุมชนถึงยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันเรารู้สึกว่าชีวิตเขาดีกว่าเดิม
อืม
เมื่อเราเข้าไปช่วยเหมือนเราเราให้ชีวิตเขา ก็เวลาที่นึกทำนึกก็ชวนแม่ทำไปด้วยยืดขา
ถ้าเราไม่ช่วยกันในระดับนี้แล้วนะไม่รู้ใครจะช่วยกันนะคะช่วยกันอย่างน้อยได้เป็นกำลังใจให้ความรู้เล็กๆน้อยๆได้อะไรเผื่อแผ่สิ่งที่เรามีให้กับเขาถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินแต่มันเป็นแรงใจแรงกายที่เรามีอยู่
เราตั้งไอเดียว่าจริงๆทุกคนสามารถเป็นหมอได้หมอคือคนที่ดูแลคนอื่นแต่หมอด้านอะไรหมอไปช่วยดูแลบ้านดูแลอาหารก็ได้นะดูไปพูดคุยตัดผมตัดเล็บตะแคงตัวก็ถือว่าเป็นหมองั้นเวลาคนที่ไปกับทีมเราคนไข้ฉันก็จะเรียกว่าหมอทั้งทีมเราเห็นไหมนี่ก็เป็นภาพที่ที่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมที่ที่ชัดเจนจากเป้าหมายที่เป็นปัญหาตรงนี้ในการทำงาน
อืมครับ อืม
พี่กลับก่อนนะ สู้ๆ
ไปแล้วบ๊ายบาย
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ได้
คืนนี้ฝันดีนะ
ฝันดีแก